สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนนะคะ วันนี้ยายทรงจะเอาไม้ชนิดหนึ่งมาให้ดูเนาะมีสองอย่างสองแบบแต่มันคล้ายกัน อีกอย่างหนึ่งคือโพทอง ตัวนี้โพทอง ตัวนี้คือ แสงจันทรา แสงจันทราสีคล้ายกันมีสีเขียว แต่ดูดีๆก็เหมือนกัน แต่ดูอีกทีหนึ่งก็ต่างกันที่ใบเนาะใบยาวๆเรียวๆ อันนี้ยอดของเขายอดใหม่ของเขาสีเขียว อันนี้ยอดใหม่ของเขาก็สีเขียว แต่มันก็ต่างกันแต่สีคล้ายๆกัน ยายจะเอามาให้ดูความแตกต่างกัน ยายมีอยู่ต้นหนึ่งแสงจันทรายายซื้อมาใหม่เนาะ ยายซื้อมาใหม่ยายก็เลยเห็นว่ามันสูงเนาะ ตัวนี้เขายังสูง ยายว่ามันไม่สวย ยายว่ามันไม่สวย ยายก็ดูตาม YouTube เขาทำให้ดู ยายก็เลยมาตัดกิ่งตัดตัวแม่เขาออกเนาะตัดตัวแม่เขาออก นี่แตกใหม่ตอนยายตัดยายไม่ได้ทำคลิปให้ดู เพราะว่ายายเพิ่งจะเริ่มทำ YouTube เนาะยายนั่งดูแต่ YouTube เขายายก็ดูอย่างเขาว่าเราก็มีน่าจะทำได้นะ เลยยายก็เลยมาตัดตัวแม่เขาออก แตกได้สองหน่อ นี่ไงสองหน่อเดี๋ยวยายจะให้ดูเนาะมีตามันอยู่ข้างในนี่ มีตอมีตามันอยู่ เดี๋ยวยายให้ดู นี่ ได้มาสองกิ่ง ยายว่าคุ้มเลย ยายคิดว่าจะไม่กล้าทำซะแล้ว แต่ว่าถ้าอยู่เขาก็ไม่สวยเนาะนี่ ยายว่าถ้าอยู่เขาก็ไม่สวย ยายก็เลยทำ นี่ตอมัน ได้มาสองตอ ได้มาสองตอคุ้มมาก นี่ ยายว่าดี ยายดูอย่างเพื่อนๆเขาทำในคลิปเนาะ ยายก็เห็นของเราก็มีนะมันสูงแล้วมันก็ไม่สวย ยายก็เลยทำก็ประสบความสำเร็จได้มาสองต้นสวยงามมากเนาะ ยายว่าเขาสวยดี แสงจันทรานี่ แสงจันทราแล้วอันนี้ยายซื้อมาสองต้นเนาะ สีเขาก็สวย นี่สวยสดใสมากเลย มีส่วนคล้ายกันตรงที่สีเขา สีเขาเขียว สีเขียวอ่อนเนาะมันก็สวย ยายมีอีกหลายต้น เขาเรียกอะไรเรียกบารมีเศรษฐี ต้นมันใหญ่ต้นมันสูงเหมือนกันเนาะยายซื้อมาพร้อมกัน ยายก็ว่ามันสูงแล้วมันไม่สวย ยายก็เลย มาทำแบบเขาตามอย่างเขาก็เลยได้มาคุ้มเลยได้สองต้น ยอดเขาก็สวย ยอดเขาก็อ่อนเนาะ มันก็งาม ยายก็คิดว่า เออ ถ้ามีอีกยายก็จะซื้อมาแล้วก็มาทำแบบนี้ แยกจำนวนทำจำนวนเนาะ มาตั้งไว้ตามมุมบ้านของเรา มันก็สวยดี เพิ่มสีสัน ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ยายนะ ติดตาม ยายจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆ ไปเนาะ โอกาสหน้ายายมีอะไรยายจะเอามาให้ดูอีก คลิปนี้ยายไปก่อนนะ สวัสดีจ้า